สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบัวค่ะ ดอกบัวดอกเล็กๆ น่ารักมากเลยนะคะ ใช้ริบบิ้นนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูด้านหลังค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มือใหม่ทำได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตาละคังนะคะ เบอร์สองค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ใช้ความยาวนะคะ ยี่สิบเจ็ด เซนค่ะ แล้วเราก็จะตัดปลายทั้งสองด้านนะคะ ลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ ให้เรานะคะพับปลายด้านหนึ่งนะคะ ลงมาประมาณสิบเซนค่ะ แล้วบีบให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะวางไว้สามเส้นก่อนนะคะ เพื่อนๆ ถือเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ โดยที่ให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สองค่ะ เราจะนำมาคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่สามนะคะ เราจะคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบน เส้นสั้นยังคงอยู่ด้านบนค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เราจะคล้องผ่านจากช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ มาด้านหน้า ลักษณะนี้นะคะ แล้วทำการเก็บปลายของเส้นที่สามลอดออกมานะคะ แล้วดันกลับเข้านะคะ พร้อมกับดึงเส้นที่หนึ่งลงมาค่ะ ดึงให้กระชับอีกทีนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำเหรียญบาทนะคะ มาวางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำริบบิ้นฝั่งทางขวานะคะ พับมาทางด้านซ้าย ริบบิ้นด้านล่าง เส้นสั้นนะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นทางด้านซ้าย เส้นสั้นเราพับมาด้านขวาค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เส้นสั้นนะคะ เราสอดลงมาตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงอีกทีหนึ่งนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เราจะเก็บเส้นสั้นนะคะ สอดเก็บปลายนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดเก็บปลายนะคะ แบบนี้นะคะ บีบนิดนึงนะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ นำริบบิ้นเส้นสั้นด้านบนสอดเก็บปลายค่ะ แบบนี้นะคะ หมุนมาทางซ้ายนะคะ ริบบิ้นเส้นสั้นด้านบนค่ะ สอดเก็บเลยนะคะ แล้วบีบนิดนึงนะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ริบบิ้นด้านบนเส้นสั้นนะคะ สอดเก็บนะคะ และบีบให้นิดนึงนะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะพลิกกลับด้านค่ะ เราจะใช้เส้นด้านบนนะคะเพื่อนๆ โดยเราจะนำริบบิ้นด้านบนพับลงมาลักษณะนี้นะคะ และบีบนิดนึง หลังจากนั้นเราจะพับกลับมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ พลิกกลับมาอย่างนี้เลยนะคะ แล้วใช้นิ้วโป้งรีดเขาให้เป็นรอยนิดนึงนะคะ เมื่อกี้นี้เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านบนพับลงมานะคะ แล้วพับกลับไปด้านหลังให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วกรีดเป็นรอยนิดนึง ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราจะนำริบบิ้นตั้งขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ แล้วนำปลายด้านขวามือบิดลงด้านล่างนะคะ เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้นี้เราพับเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ เพื่อนๆแบบนี้นะคะ พอเราพับเสร็จแล้วเราเปิดริบบิ้นขึ้น หงายริบบิ้นขึ้นนะคะ นิ้วโป้งกดไว้นิดนึง แล้วเราก็จะ นำริบบิ้นด้านปลายนะคะ พับลงด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ พับลงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆนำปลายบิดมาสอดตรงด้านข้างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ดึงเลยนะคะ เวลาดึงเราจะค่อยๆดึงให้เขาจนสุดเลยนะคะ สุดของริบบิ้นเลยนะคะ ดึงให้ตึงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้มือเรานะคะ รีดริบบิ้นตรงนี้นะคะ ให้เขาเป็นรอยนะคะ ค่อยๆรีดเลย กดให้เขาเป็นรอยเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะหมุนริบบิ้นมาทางซ้าย เราจะใช้ริบบิ้นด้านบนนะคะ พับลงมา แล้วรีดเขานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับไปนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะจับริบบิ้นตั้งขึ้นนะคะ ลักษณะนี้เราใช้นิ้วโป้งกดไว้นิดนึงนะคะ แล้วเรานำปลายของ เส้นนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ ลูดมานะ แล้วพับลงด้านล่าง บิดลงด้านล่างนะคะ ปลายเขาจะอยู่อย่างนี้นะคะ ตั้งที่ลักษณะนี้ แล้วเราบิดลงด้านล่างนะคะ แล้วกลับค่อยๆจับปลายอย่างนี้ค่ะ จับลากเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็มาสอดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆดึงปลายเขานะคะ ดึงออกมาเลยนะคะ ดึงให้สุดของริบบิ้นเลยนะคะ ดึง ดึงให้ตึงอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำมือนะคะ ค่อยๆกรีดเขานะ จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะหมุนนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านบนนะคะ พับลงมานะคะพับลงมาแล้วพับกลับเป็นสามเหลี่ยม กรีดให้เป็นรอยนิดนึงนะคะ จับริบบิ้นเปิดขึ้นมาใช้นิ้วโป้งกดไว้นิดนึง แล้วนำปลายนะคะ บิดลงด้านล่าง เสร็จแล้วค่อยๆนำปลายของริบบิ้นมาสอดค่ะ แล้วดึงนะคะ ดึงให้สุดริบบิ้นเลยนะคะเสร็จแล้วเราจะทำการกรีดริบบิ้นตรงนี้นะคะให้เป็นรอยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หมุนนะคะ เที่ยวนี้เนี่ยริบบิ้นด้านบนเราจะมีอยู่สองเส้น ให้เราพับเก็บลงมานะคะเส้นบนนะคะเราจะใช้เส้นล่าง นำเส้นล่างพับนะคะพับลงมาแล้วรีดเป็นรอยนิดนึง พับเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วกดให้เป็นรอยนะคะ เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นขึ้นตั้งนะคะตั้งไว้ พร้อมกับนำปลายริบบิ้น บิดลงด้านล่าง นะคะแล้วแล้วเอาปลายริบบิ้นมาสอดด้านข้างค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ พอดึงได้แล้วเราจะบีบให้ริบบิ้นเป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะริบบิ้นจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกครั้งเนี่ยเราจะเริ่มใช้เส้นซ้ายนะคะตอนนี้นะ เราจะใช้ฝั่งซ้ายนะคะเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนโดยที่ด้านบนเราจะเก็บริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้นะคะ เราจะนำริบบิ้นทางด้านซ้ายพาดมาทางขวาในลักษณะเอียงลงข้างล่างนะคะ ริบบิ้นทางด้านซ้ายมาทางขวาแล้วจับเอ็นลงข้างล่างลักษณะนี้ แล้วจับปลายริบบิ้นนะคะหยิบขึ้นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะไม่ต้องบิดไม่ต้องอะไรนะคะ พาริบบิ้นขึ้นลักษณะนี้เลยแล้วนำมาสอดตรงช่องนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เวลาสอดนะคะให้เราเอานิ้วโป้งดันตรงกลีบด้านล่างนิดนึงเผื่อว่าเราเวลาเราสอดริบบิ้นแล้วอ่ะกลีบมันจะ เผยอออกมาด้านนอกนะคะแล้วเราก็ค่อยๆดึงปลายนะคะโดยที่นิ้วโป้งเรายังดันไว้อยู่นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะหมุนนะคะ หมุนก็จะเป็นแบบนี้นะคะโดยที่เราจะนำริบบิ้นด้านบน พับเก็บลงมาไว้ก่อนนะคะ ริบบิ้นด้านบนพับเก็บมาไว้ก่อนแล้วใช้ริบบิ้นด้านซ้าย พาดมาทางขวา ลงมาด้านด้านล่างลักษณะนี้นะคะ จับริบบิ้นมาทางขวาเอียงมาด้านล่าง แล้วยกริบบิ้นค่อยๆยกขึ้นแบบนี้เลยไม่ต้องบิดไม่ต้องอะไรนะคะ แล้วสอดค่ะ เสร็จแล้วให้เรานิ้วโป้งดันตรงด้านนี้ของกีบนิดนึงเผื่อริบบิ้นเขาไหลตามออกมานะคะ ค่อยๆดึงค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านบนเราพักมาเก็บไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วใช้ริบบิ้นด้านซ้ายพาดมาทางด้านขวาเอียงลงล่างนิดนึง แล้วยกริบบิ้นค่อยๆยกขึ้น สอดนะคะ เวลาสอดใช้นิ้วโป้งดันตรง กีบด้วยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ตอนนี้แบบนี้แล้วนะคะหมุนนะคะ กีบสุดท้ายนะคะริบบิ้นนะคะเดิมอยู่ทางนี้นะคะเดิมอยู่อย่างนี้เราจับเอ็นลงมาด้านล่างนะคะ แล้วยกริบบิ้นดันขึ้นแล้วสอดค่ะ นิ้วโป้งดันไว้ที่กีบด้านล่างนะคะเผื่อเขาไหลตามออกมาจากที่เราสอดริบบิ้นนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ให้เราดูว่าตรงโค้งที่เราดึงตรงนี้ค่ะเท่ากันหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่เท่าเราก็จะค่อยๆหมุนแล้วก็ดึงอีกนิดนึง ค่อยๆดูนะคะแต่ละกีบนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเราได้แบบนี้แล้ว เราจะพลิกกลับด้านนะคะ แล้วเราก็จะเก็บปลายที่เหลือทั้งหมดเลยนะคะ โดยเริ่มจากเส้นบนนะคะ สอดเก็บลงมาค่ะ แบบนี้นะคะบีบเบาๆนิดนึง หมุนมาทางซ้ายนะคะเส้นด้านบนสอดเก็บค่ะ บีบนิดนึงเบาๆนะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะเส้นด้านบนนะคะสอดเก็บนะคะเส้นที่สาม เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นด้านบนนะคะด้านขวานะคะสอดเก็บค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วเราก็จะตัดปลายเลยนะคะทั้งสี่ด้านนะคะ ตัดออกเลยนะคะ เวลาเราตัดมันจะมีเส้นด้านล่างด้วยนะคะตัดทั้งสองเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะได้ ริบบิ้นเหรียญโปรยทานดอกบัวนะคะดอกบัวจิ๋วนะคะน่ารักน่ารัก แบบนี้นะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆไม่ยากนะ สวยงามจริงๆเลย คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ